มาค่ะ อีโคคาร์นะคะ บอกเลยว่าคันนี้สวยพรีเมียมสุดๆ ค่ะ กับ Mitsubishi Mirage คันนี้นะคะโฉมปี 2021 เครื่อง 1,200 ค่ะ ตัว GLX นะคะ ได้เข้ามาในราคาสุดพิเศษ 299,000 บาท ไมล์ 20,000 กว่ากิโลได้เข้ามาเป็นรถบ้านด้วยค่ะลูกค้า ที่สำคัญสีแดงเดิมๆจากศูนย์ กระจังหน้านะคะ สีดำ piano black ในส่วนของแม็กเป็นแม็กเดิมจากศูนย์ มาพร้อมกับแม็กขอบ 15 เลยค่ะลูกค้า ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ ตัวกระจกแล้วก็ตัวหลังคานะคะเขาจะเป็นสีดำนะคะ ติดกันสาดมาแล้วเรียบร้อยเดิมๆจากศูนย์ ด้านหลังโลโก้อยู่ครบทุกจุดมาพร้อมกับเซ็นเซอร์เรียบร้อยค่ะ จุของแบบจุใจตัวเบาะสามารถพับลงได้นะคะ 60-40 นะคะ ใครที่หารถไว้ใช้งานบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์มากๆ เดี๋ยวเราไปดูออปชั่นด้านในกันบ้างค่ะ ว่า Mirage คันนี้เขาให้อะไรมาบ้างไปชมกันค่ะปะความใหม่ต้องยกให้เขาจริงๆนะคะสำหรับตัวนี้ภายในสะอาดสะอ้านและที่สำคัญออปชั่นให้มาค่อนข้างที่จะจัดเต็มพอสมควรเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพวงมาลัย multifunction ตัวจอเดิมๆจากศูนย์นะคะ เกียร์ออโต้นะคะ โหมดแอร์ออโต้เรียบร้อยจุดเสียบ USB Power Outlet มีมาให้ครบ ช่องใส่แก้วน้ำแอร์ 4.4 มุมนะคะ พร้อมกับสีดำ piano black เพิ่มความหรูหราให้กับตัวหน้าจอนะลูกค้าที่สำคัญได้มาเป็นเบาะหนังสีดำสลับด้ายแดงนะคะ แล้วก็นี่เจ้าของติดพรม 6D มาให้เรียบร้อย เดี๋ยวเราลองไปนั่ง feel ด้านหลังกันบ้างดีกว่าว่าโฉม 5 ประตูคันนี้เขาเป็นยังไงบ้างไปชมกันค่ะปะด้านหลังกันบ้างดีกว่าลูกค้าโอ้โห บอกเลยว่าเบาะนี่คือตึงมากๆ ด้านหลังเนาะสะอาดสะอ้านกว้างขวางนะคะ ไม่ได้อึดอัดหรือคับแคบจนเกินไปนะ ย้ำกันอีกทีหนึ่ง Mitsubishi Mirage คันนี้โฉมปี 2021 นะคะ ตัว GLX ราคาสุดพิเศษ 299,000 บาท ไมล์ 20,000 กว่ากิโลเท่านั้นรถบ้านซื้อสดไม่มีในเรื่องของ VAT สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 0863157774 หรือเข้ามาชมรถได้เลยที่ดีมคาบายกฤษฎากู๊ดคาร์ฝากไว้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย